อ่ามึงเอ้ย ออกยังจะมาออกสิบพะนี่ <laughs> สมความสบายสิบหลอนหลอนร้อนออกปีละเทืออยู่ตัวเนี้ย สื่องามเลยกันมิตรสุยสิบแปดพะนะบ่ขึ้นพอจักเทือไปคือพ่อขึ้นพอสี่หนึ่งจนมาออกสิบจังได๋ฮะเนี่ย ว่าสิถือเลขถือเบอร์เบิดหนี้เบิดสินใจค่าสวรรค์เพิ่นกามันหลุยมาสวดมา แปดมาแปรไปอยู่นี่ติ จังได๋จะมาออกสิบปะนี่แหม บ่ขึ้นพอจักเทื่อ งวดหน้ามันสิออกตัวใดอีกฮะเนี่ยสิพอได้ค่าเช่าบ้านเพิ่นบ่นี่ฝนกับฝนพอโล่งมื้อนี้ก็ได้คนก็บ่มาตัดผม คนก็บ่โทรมาตัดผมเลย สิบก็สิบร้อนร้อนออกปีละเทื่อหามื้อ
เสีย
ผู้ใด
เสียอยู่อยู่บ่อยู่บ่
เอ้า อยู่จ้าพ่อมาแต่ใส่สวัสดีค่ะ
หวัดดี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  ได้ยินเสียงจมแว่วๆอีหยังก่อนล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 อนปีละเทีย
จมให้เลขสิบ
จมให้เลขสิบ
สิบร้อนร้อนร้อนออกปีละเทื่อที่ไหนจะมาออกเลขสิบวันนี้ไหมบ่เคยคิดบ่เคยพอว่ามันจะออกเลขสิบจังเทื่อ นั่งดมยาอยู่ผู้เดียวนี่นะ
จนได้นั่งดมยา นี่ได้แนวมาฝาก
เอาได้อีหยัง
นะเอากล้วยต้นนั้นนี่แม่เลี้ยงเลี้ยงนี่เขาเอิ้นกล้วยอันเปียกเขียวๆเขาเอิ้นบักโม่
โอ้ กล้วยเอียงมางามแท้
อันเนี้ย
จ้า
เขาเอิ้นอ่าเพิ่นตั้งชื่อว่ากล้วยเทพพนม
เอาเทพพนมจังได
เอา เหลียงงามคือเทพบ่
งามคือเทพ
อันนี้คือพนมมือบ่
เอาคือคือพ่อ
น่ะให้พี่น้องเบิ่งนำน่ะน่ะเห็นบ่น่ะ
เออเออ
น่ะคือพนมมือบ่ล่ะเพิ่นเลยเอิ้นว่ากล้วยเทพพนม
เอามางามแต่กินได้บ่ล่ะพ่อขอบคุณ
เอาไปกินได้ตัวเนาะ ที่เบิ่งเบียง
อ้ามางามแต่บ่เคยพอกล้วยแนวนี้จักเทื่อ
เออ ถ้าลังเทียงามจนบ่กล้ากินพู้นแล้ว
แต่จะว่าบ่กล้ากินเอ้าเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นมาพะล้มดีแท้ฮะนี่
พนมติดกันติดกันก้อนสิกินก็ยกมือใส่หัวซะเกินสาธุเด้ออยู่ดีมีแฮง
เออ เอาสา ธุดีมีแห้งถือเลขงวดหน้าจะสิว่าออกสิบอีกแล้วนี่
อันตัวมันสิซื่อไง
เอามางามแท้เนาะพ่อเนาะ
เว้ยงามตัวเนาะ
พุ่นน่ะกินได้บ่
นะกินได้เป็นไดรสชาติ
อืม อืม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  แซ่บกว่ากล้วยธรรมดา
เอ้าก็ยังว่าเทพพระนมเนาะ
อีหลีแซ่บอีหลี
กล้วยเทพนะ กินแล้วกินเราโชคดีกินเราอยู่ดีมีแฮง
เด็ด สาธุ
เอ้ย
เอามาแต่พอมางามแท้
เอาแนวอยู่บ้านพ่อล่ะอยู่สวนอยู่ไฮ่ บ่ปลอดสารพิษเด้อนี่บ่มีสารพิษเด้
อืม บวกได้
ปลูกได้ตัวเนาะ ปลูกได้ ปลูกง่ายพร้อม
งาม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 
โอ้ยงามแซ่บพร้อมมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
ขอบคุณหลายๆ
อันนี้ยังเกาะได้ยินจมว่างหันอียังเกาะซีตอนร้อนๆออกปีละเทีย
เลขสิบหมู่บ้านที่ไหนมาออกสิบพันอย่างไร บ่เคยพอเอ้าผู้ใดถือเลขสิบเนี่ยเขาว่าไม่ผู้ถือรางวัลหมู่บ้านนี่
เอาบ่มันมันบ่ดังติเลข
บ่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 ดัง
บ่อันพร้อม
บ่ดังบ่อันบ่ยังบ่มีไผคือพ่อ แต่ผู้ขายก็บ่คือพอมันจะออกเลขสิบ
อันอ่าซื้อเลขนี่เธอซื้อมาโดดมาได้แล้วพี่
เศร้าบ่หันอยู่สองงวดแต่ตะกี้ซื้อเบิดขึ้นถอยขึ้นหลังเป็นหลังเศร้าบ่หันสองงวดก็มาเริ่มงวดอีกงวดนึงว่าสิถือก็บ่ถือ
อ่า อันถือถือแกเกียไปบัดถือแกงวดว่าตะซื้อมานี่ตาตาตาเป็นคนมานี่ล่ะไปเอา
จัง สิมันถืออยู่เทื่อนึงตั้งแต่อัน สิบแปดสิบเก้าพุ่นละเดี๋ยวนี้ สี่กว่าแล้วก็บ่ถือจักเทื่ออยู่
เบิ่ง สิเว้าประสบการณ์เลี้ยงซื้อเลขสู่ฟังเด้อสิเด้อ
บ่ซื้ออยู่ติ
ไม่ก็คนเนาะ มนุษย์อันตนใดสิบ่ซื้อเลขแบบนี้เว้าเนี่ยแต่ว่าซื้อซื้อตามซื้อ
เออ คือคือ แม่น
เออซื้อคือซื้อผู้ลางคนก็ซื้อหวังรวยผู้ลางคนก็ซื้อมักม่วน
อันนี้บ่เคยคิดว่าสิมักม่วนแต่หวังรวยอย่างเดียว
เออ เบิ่งสิให้เบิ่งเธอเห็นบ่ล่ะ มอเตอร์ไซค์อยู่หน้าร้านเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำ นั่นมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าร้านเห็นบ่น่ะเห็นบ่
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้องเห็นมอเตอร์ไซค์บ่เออเห็นอยู่เห็นอยู่น่ะเออจอดอยู่หั่นล่ะพี่น้องจอดอยู่หั่นล่ะ
เห็นมอไซค์ เออ
นั่นเห็นบ่ครับน่ะ
เห็นเห็นเห็น
นั่นย้อนซื้อเลขเด้อน่ะ
เอาปาน จะถือเลขจะซื้อมอไซค์ติ
บ่
ไม่ยังซั่น
แตะกอนมันเป็นฟอร์จูเนอร์
เอาจังไหนจังว่าเป็นจังซั่น
เอาตั้งตั้งแตะกอนสิเล่นเลขน่ะมันเป็นฟอร์จูเนอร์
เออเออ
พอตาลึกซื้อเลขต่องวดต่องวดมันเลยกลายเป็นมอเตอร์ไซค์
โอ้ แสดงว่าบ่ถือ
มันติดเถื่อนยังฟอร์จูเนอร์ข่อยกับปิวไว้แล้วเนาะ
เออ
ก็กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ทันทีแล้ว
เออคืออยู่
งวดต่อไปขอยันมอเตอร์ไซค์คันนี้กลายเป็นจักรยานอยู่ เอาถอดหน้ากากผู้หนึ่งผู้หนึ่งบ่ถอดหน้ากากเนาะ
บ่บ่ บ่เป็นหยังไปก่อน
เอ่อเพราะว่าอ่ามันเฮาเฮาเฮาป้องกันไว้ก่อนเป็นระยะ
ใช่
ความปลอดภัย
บ่เป็นหยังไปอยู่กันสองคน
เออเพราะว่า เออเปลี่ยนมันก็ว่าเป็นหยังดอกโควิดก็ได้แต่ว่ามันยังเปลี่ยนอยู่ไม่เอาเปลี่ยน
เป็นหยัง
มันหาเงินบ่ได้แล้ว
ไว้เสียเวลาสิบมื้อเจ็ดมื้อแปดมื้อ
มันได้หยุดรักษาละก็เลยป้องกันไว้เออ
ทั้งหยุดรักษาทั้งเสียเวลาทั้งคนซาคนเตือนหลายอย่างหลายแนว เป็นก็บ่เป็นหยังดอกมันเศร้าเป็นอยู่แต่ว่ามันคนซามัน
เออ
มันสิเสียเวลาหาเงินหาคำ
แมนอ่าก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วเราก็ต้องบ่มีผู้อยากเก็บอยากไข้อืม
บ่บ่คือบ่คือคือคือจะเป็น
อ่า อาโลอาโลขยาปรมาลาภาคือเพิ่นว่าล่ะความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
บ่มีไผอยากเป็นจักคน
บ่มีผู้ใดอยากเป็นบัดนี้เว้าเรื่องเลขต่อบ่แล้วบ่สวง ตั้งแต่ปัดฟอร์จูเนอร์กลายเป็นมอเตอร์ไซค์นี่บ่สวงบ่สวงพอเปลี่ยนเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งตัว
เพลงเพลงเลขหรือเพลงไหน
ฮะ
เพลงเลขติ
เพลงเกี่ยวกับเลข
อ๋อ
อูหลาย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 เพลงอยู่หลายเพลงอยู่ที่ที่ที่พ่อใหญ่โจแปลงไว้เอาลงช่อง
จ้ะ
YouTube แล้ว
อืม
หลายมีหลายเพลงอยู่อ่าแต่ว่าล่าสุดนี่เอาลงไปวาง วางสามสี่มือขึ้นหลังกันเนี่ยอยู่ในช่องจุอ่าช่องโจศักดิ์ใจดี Official ห้องนี่แหละพี่น้องเขาไปฟังเบิ่งเต็มเพลง
เออเออเออ เออ
เธอบ่ทันฟังติ
บ่
บ่ทันฟังเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองผู้ฟังจักหน่อยมันมันมันสิถือบ่อ่าแปลงมาจากเพลงฮัก
จ้า
ของอ่า ผู้บ่าวมีซ้อ
เออ
โอ้เราลองม่วนม่วนเด้
แล้วก็ลองมวนอีเดีย
อู้จักเดี๋ยวนี้ได้จักว่าจากล้านวิวแล้ว
เออ
กูไอ้คนเอาไป cover หลายตัวถึงผู้หญิงผู้ชายร้องเพราะไอ้โจก็เลยว่าโอ้ยบ่แม่นคนเสียงดีคือเขาเนาะก็เลยว่าเฮาเฮาเปลี่ยนเฮาเปลี่ยนเอาอ่าเป็นกำลังใจให้ผู้ซื้อเลข
เออ พ่อจะซื้อตองวันหน้าสิ
เออเออซื้อต้องวันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหน้ากากออกพี่น้องจะสิเห็นปาก
เอาออก แมนแมนแมน
พี่น้องจะสิเห็นปากนะเอาหน้ากากออกจากหน่อยแต่ว่าใส่หน้ากากคือเบิ่งดีก็
ย่ำลองเพลง
บ่ใส่หน้ากากแบบนี้พี่น้อง
หากผู้ละคนก็ใส่ละรอของเขาเด้
ใส่หน้ากากเอาคือซกคือซกไข่คงบ่ใส่
ผู้ละคนก็ใส่ละไข่ของเขา
โอ้ยคิดว่าพี่น้องนะครับ เอาลองลองลองฟังเบิ่งเดี๋ยวสิลองเพลงอ่าฮัก เพลงเปลี่ยนให้อ่าสาวสีฟังพ่อได้เพิ่นเป็นกำลังใจในในการซื้อเลขต่อไป
แม่นงวดหน้าสิไปซื้ออีก
สู่ต่อไป เพลงของเบามีซ้อขออนุญาตเบามีซ้อเด้อพี่น้องผู้ใดอยากฟังเต็มให้ไปฟังทั้งให้กดเข้าไปฟังในช่องละพิมพ์ว่าเพลงฮักฮักเพลงแปลงนะครับจะขึ้นมาโหลดเพราะอยู่ซักนังพอวอร้องเพลงช่วงนั้นละเสียงบ่ม่วนดอกเสียงบ่ดีดอกแต่ว่าก็อาศัยว่าใจฮักนะครับเพราะว่าพี่น้องเคยฟังเพลงม่วนมาหลายแล้วเคยฟังคนร้องเพลงม่วน
จะฟังแต่ผู้มวลล่ะ
ให้ลองมาฟังผู้ร้องบ่ม่วนเบิ่ง เปลี่ยนตัวเนาะ
เออกสิมีผู้อยากฟังคือเก่าหั่นล่ะ
ปรับเปลี่ยนตัวมาปรับเปลี่ยน
แม่น
บ่เนี่ยเด้เพื่อเพื่อมันห้าถือใจนะ
เออเทื่อเฮาดังข้ามคืนสิว่างเลย
ดังมันเสียงบ่ดี
เออ
เอาลองฟังเบิ่งพี่น้อง พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นแป้ง อยู่เงาต้นแดงหำคะนิ่งคะนิ่งจ้อง
เออ เออ
เสียงสายตามองเบิ่งว่าเลขตู้ใดเห็นสีแดงไปลาย
เออ
ใจเพพังเบิดนำแต่งวดก่อน ให้ใส่หมอนย้อนว่าแลนนำเลขเขา
เออ
เลขเจ้าของฝันพอกะอันเอากะอันเอา เลขเจ้าของฝันพอไปถือกับเลขอันเจ้าแม่
เออ
ซื้อบ่ได้หรือไง
แล้วซื้อเรียกว่าเรียกต้นแดงสิ
เออเลยไปแลนน้ำเลขต้นแดงเขา
เออ
คือแต่ว่าซ่อนหลายมันว่าเลขเจ้าของฝันพ่อกะอันเอากะอันเอา ได้เลขงามพอปานแต้ม อ้ายขอแจมแน่จักวางซอยกู้ทุนงวดที่ข้างลาพนางคนไข้
โอ้
สิเป็นไปได้บ่ คันอ้ายสิขอน้ำใจยืมเงินเจ้าบ่หลาย
เออ เออ
ขอยืมเงินแน่จักล้าน
ป้า
ขอยืมมันมันสิกู้ทุนขึ้นเด้ต้องอาศัยอาศัยผู้คนมีเด้
เออ เออ
ขอยืมเงินแน่จักล้าน
ยืมหลาย
ขั้นสงสารให้ยืมแน่
อืม
โปรดเห็นใจคนผู้แพ้ให้เจ้าแลในเด้อคำ <laughs> ยามถือกไอายกะสิใส่ ยามใดไอายกะสิคื
เออ
น
ลาบเนี่ยมันเปลี่ยน
ขอยืมเงินแน่จักล้านทุ่มซื้อเลขผูกแน่
เออ
สี่โมงแรงได้คืนแท้ สิดูแลบ่ลาไล สี่โมงแรงได้คืนแท้สิดูแลบ่ลาไล คันบ่เจอเลขล็อก
เออ
ซ่อมเบิงสิได้หลาย
เออ
เลขออกมาหงายทอง
เออ
ออกเลขอันห้าขวเออ
อันเลขจะพันนั่นดิ
อันเลขเขาฝันนั่นละ
เออ
เลขออกมาคือเลขอันพอดีจังวะ
อืม
เงินล้านบ่ได้คืน
เออ
งวดหน้ากะบ่เศร้า ซื้อบ่ถือกับบ่หลาบเลย
บ่แหงทุกข์แหงจากซื้ออันเลขนั่น
เออนี่แหละเพิ่นว่าแห่งทุกข์แห่งซ้ำง่ำถือกันทำกี
ไฟแห้งทุกข์แห้งอยากซื้อแห้งเบิ่งดวงแห้งเบิ่งโทรศัพท์นี่นี่เขาบอกว่า
เออ เออ
ราศีนั่นราศีนี่เกิดเมื่อนั้นเมื่อนี้ปีนี้สิรวยวันนี้ข่อยไปทุ่มใส่บ้านพันหกตัว
เออ
ออกยี่สิบ
หมู่บ้าน
ออกสิบมันจะบอกไก่พ้นเนี่ย
เจ้ามีมอไซค์ขี่บ่
นั่นละ
มีอยู่ติคันจอดข้างกันเอาไปติ
มีอยู่ ข้างกันล่ะ
บ่โดนก็สิเป็นจักรยาน บ่บ่เลี้ยงกล้วยบ่เลี้ยงกล้วย
เออ
ดีเด้สิกินเช้ากินแลง
ดีแซ่บแซ่บเพราะมันซอยแซ่บไหมเนาะ
กินเช้ากินแลงไม่กินน้ำแหน่เห็นว่าออกมาออกมาฝากวันกินได้อยากกินอยากกินน้ำอยู่เด้
เออ แซ่บมันบ่บ่ได้รสชาติคือกล้วยบ้านเฮาเลย
โอ้หอมหอมหอมหวานหอมหวาน
หอมหวาน
หอมหวานหอมหวานเป็นยาบัดนี้นี่อ่ะปิ้งยังแซ่บเลยนี่
เอาปีก็ได้ติ
ไว้ปิ้งแซ่บตัวปิ้งกล้วยแซ่บบัดนี้เฮากิน
อืม บ่ค่อยเห็นเนาะอยู่อยู่จังนี้บ่ค่อยเห็นบ่บ่
แถวแถวบ้านเฮาเมืองขอนแก่นสิบ่ค่อยมีหรอกน้อยน้อยคนสิปลูก
อืม
มัน อุ้ยเชื่อเครืองามคือหยัง
เกิดมาเพิ่นก็พอนุ่มใส่กันดีๆเนาะ
แม่นพนมตะพนมตะหน่อยเลยเพิ่นเพิ่นว่าอีกอีกชื่อนึงอันกล้วยนอบน้อม
อืม เออเพิ่นนอบน้อม
กล้วยนอบน้อมกล้วยมีมารยาท กล้วยมันระยะงาม กล้วยงามๆกล้วยเทพนมโอ้ยงามเป็นเป็นเครือนี่เป็นเครือแห่งงาม
อืม แซ่บอยู่ แซ่บหอม
ปิ้งกินแซ่บ
อืม
อ่ากินเศร้าตื่นขึ้นมากินได้เศร้าหน่อยนึงสองหน่อยก็ได้ เกือบกระเพาะ
คืออยู่
ครับน้ำมือแรงเข้าจะกิน ซอยอ่าควบคุมน้ำหนักก่อน สำหรับผู้ใดที่มักอ่าควบคุมน้ำหนักรักสุขภาพ กินได้เสมอ ทุกกล้วยทุกกล้วย
ทุกกล้วยอันนี้ก็อันนี้หอมหอมอีหลีหอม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 แซ่บ
อืม อ้าวแซ่บครับ
ด้วยใหญ่พร้อมสองเลยก็อิ่มแล้ว
กินแล้วกินเพื่อว่ากินบ่บ่ผืดตะอมเราก็บ่รู้สึกว่าแน่นท้อง ผมอยากกิน เอา กินดีกินดี ปิ้งกินนั่นก็ได้ พี่น้อง ลองไปหากินมึงเด้อพี่น้องเด้อกล้วยเทพนมเอาเอาเอาหน่วยหน่วยอ่านเพิ่นเนี่ยเอาทางพนมเอาทางพนมอืมอืม
ขนมดีดีคือกับนมมือใส่กันนี่แหละค่ะ
บ่บ่เถียงกันขึ้นขึ้นนิ้วมืออัน
บ่บ่
ว่า
บ่เถียงกันนี่เพิ่นเพิ่นสามัคคีกันดีคือหยังนี่
บ่บ่ญาติกันเป็นไงบ่เอาชนะกันนะ เอา มื้อนี้ ลูกค้าบ้านเขามาแล้วสิเนาะ
บ่คือฝนเต็มคือว่าฝนเดือนหาคนบ่เงินแท้ หนาวก็หนาวเดือนหาฝนมาใส่วันเสาร์พร้อมนะปกติวันเสาร์สิมีคนหลายกว่านี้สิมีคนหลายคนมาก
รอรอรอแดดออกรอแดดออก
วันมีจักคนอยู่
รอแดดออกเขาเดี๋ยวเขามาดอกเพราะว่าวันเสาร์จังไดก็ต้องมา
คันเสาร์ฝนแบบนี้ไผก็บ่คิดว่าสิออกบ้านเด้อ
นอนห่มผ้าเปล่าเนี่ย ครับผมพี่น้องเอา เว้าสู้พี่น้องฟังเว้าโน้หัววันกันไป ตามภาษานายโจศักดิ์กับสาวสีสีส้ม ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อฝากเขามารับชมทางช่องเฮาช่อง โจศักดิ์เกดี Official ช่องนี้ชื่อว่าหน่วยบริการความสุข
แม่นค่ะ
นะ เขามาเบิ่งช่องนี้มีแต่รอยยิ้มครับ
แม่น
สาระก็มีแน่
ก็ก็มีจักหน่อยมีอยู่เออก็มีอยู่
มีจะ มีจักน้อยแทบสิหาบ่ได้เลย
ก็มี
แต่ว่ากันฟังดีๆก็ร้อนมีสาระอยู่
ก็มีอยู่ก็มีภาษาระผสมไปล่ะเว้านัวหัวม่วนไปนำพร้อม
อาลังเทือ นะครับ สัมพันธ์ลูกค้าตัดผมมาใส่เวลาว่างนะครับทักทายพี่ทักทายน้องทางเอาบ่แม่นลูกค้าสิมาแล้วอยู่สิเอานั่นแม่นมากแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาพี่น้องลูกค้าสาวสีที่สมมาแล้วคลิปนี้ล่ากันเพียงซ้ำนี้นะครับพอกันคลิปหน้ากับนายโจศักดิ์เกดีพร้อมด้วยสาวสีสีสมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ